เลยไปนู่นแล้วกลับมาเข้าวน
ไปขี่ ไปสักรอบนึงให้ถ่ายรูปไป ไปกับพี่ตู้สักรอบนึงไป โอเค ไปเลยค่ะไปเลยไปรอบนึง
กลับมางั้นเหรอ
นะคะ
กลับมางั้นเหรอ
ไม่ค่ะก็พี่ตู้ก็ไปเลยหนูจะถ่ายเฉพาะตอนออกไปเนี่ยไป ไปคุณไปรัดไป
ไปเอาขนมไปไปเลยให้เจ๊ออกมา
ไป
โอเคค่ะ พี่น้องไปออกกำลังกาย อาดาพึ่งอย่างนี้เหรอคะ คุณว่อนไฟ ไปเที่ยวมาเหรอคะ เหรอคะ
เจ๊
ไปเที่ยวมาเหรอคะ
ไหน
ระวังไหลนะลูก
ไหน
ไหลแล้วรับไม่ทัน
ไหน ไหนอะไร อะไร แน่แน่แน่
เสื้อค่ะกางเกงค่ะ
ไหนเฮ้ยเฮ้ย ไหน เฮ้ยยิ้มยิ้ม ไหน
เอ๊ะเขามาจับมือเมื่อกี้เขามาจับมือไม่
แล้ว
ถูกกันกับคุณปู่ถูกกันใช่ไหมคะ คุณปู่แย่
ไหนนี่เอ๋ยบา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  บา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 
ก็แบบว่าไม่กินมือไง
วาย ไหนยิ้มหวานเฮ้ยยิ้มหวานยิ้มหวาน
อ่ะคุยแล้วคุยแล้ว
ยิ้มหวาน
อ่ะคุยแล้วคุย
อืม
อ่ะคุยแล้วคุย
เนี่ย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 อีกแล้ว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 
ปล่อยเขาปล่อยเขาลงมันเป็นวัยของเขา
ม่อนจะดุแล้วนะไม่ค่ะเมื่อกี้มีคนมาจับมือค่ะ
อ๋อเหรอ
ตาเอ๋ตาเอ๋
เอ้ย
เฮ้ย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 
ใครนะดูเอสอะ กลัวหรือเปล่า
อย่าร้องไห้นะ
งง งงงง
ทุกทีจะกลัว
งง เวลอด เวลอดเฮ้ย
ทุกทีจะร้องไห้เดี๋ยวนี้ไม่ร้องแล้ว
เงียบเงียบกิ๊กเลย
<laughs> ไม่ร้องแล้วรู้ว่าปลอดภัย
เงียบเงียบนะโอ้ลูกเอ้ย
คนบ้านเดียวกันลูก
เนาะ นะคะ
<laughs>
ไหวไหม
โอ้ย โอ้ลูกโอ้ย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 
พึ่งพึ่งพึ่ง
อืม
งงงงนานๆเห็นทีใช่ไหมลูก
ยงยงยง อะยงยงยง โอ้
เดี๋ยวพ่อหนูก็มาแล้วเนี่ยไปเอากับข้าวอยู่
ไป เอ๊ะ เออ
เดี๋ยวระวังนะลูกเดี๋ยวนี้มันตั้ง40,000 กว่า
อืม
อันตราย
อะไรอ่ะ
สร้อยคอเขา ก่อนไม้ก่อนไม้
ไม่ได้มา ว่าทุกวัน พยายามทำงาน
ตัดผมให้สั้นกว่านี้ลูก มันดูแก่ เห็นไหมพ่อแก่แล้วตัดแล้วสั้นแล้วดู ทีนี้พอหลานเกิดแล้วต้องเลี้ยงหลานเลยขายแต่เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ไม่ไปเปิดวงเวียน
อ๋อเคยไปตลาดแล้วทีนี้มันไม่มีเวลานั่นไง <laughs> มันไม่มีเวลาค่ะก็เลย
อ้าวสวัสดีปีใหม่ครับ
ขายอย่างนี้แหละ
นี่ ตัวอย่างตัวอย่าง
ตัวอย่างค่ะ
<laughs>
คนขายต้องใส่เป็นตัวอย่างด้วย
ตัวอย่าง
ไหนล่ะ
นั่นแหละระวัง
เว้ยล่ะ อ้าวนักกีฬาตีแบดนักกีฬาแบดมินตัน
โอ้โหเป็นหน้าแดงหน้าแดงแป๊ดเลย
นักกีฬาแบดมินตันครับ
ออกกำลังกายดีนะเนี่ยเล่นนะครับ
อ่ะลูก น่าจะป่วยแล้วละหน้าแดงแป๊บเลย
อืม
เอาไหมเข้าไปแล้ว ไปเดี๋ยวไปทำ